ค่ะอิสรีธีราชัยนันท์นะคะ จากสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่แปลงเรียนรู้แมลงเศรษฐกิจจิ้งหรีดนะคะเพื่อมาพบกับกลุ่มเลี้ยงจิ้งหรีดตำบลหินเหล็กไฟอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ขอแนะนำประธานกลุ่มนะคะพี่สราวุธสุขศรีวงศ์นะคะหรือพี่วุฒินะคะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
แล้วก็พี่สุภกิจโพดนัยพี่พดุงนะคะ พี่สมพรดีช่วยพี่กิ้งนะคะ พี่เลียมศรีทาหรือพี่เลียมนะคะ แล้วก็แม่ๆทุกคนนะคะ ที่อยู่เป็นสมาชิกในกลุ่มนะคะ เริ่มคำถามแรกกันเลยค่ะ อยากให้พี่วุฒินะคะช่วยเล่าความเป็นมาเป็นมาของกลุ่มอะ
เริ่มแรกจริงๆเราเราเป็นกลุ่มทำไร่อ้อยฮะเป็นชาวไร่อ้อยด้วยกันกันมาเนี่ยก็ร่วมน่าจะเกือบแปดปีแล้วนะฮะที่รู้จักกันมา อ่าเราก็มาเหมือนกับว่าเราอ่าร่วมกันในการตัดอ้อยก่อนครั้งแรกนะครับ แล้วหลังจากที่ที่เราอ่าตัดอ้อยร่วมกันนะครับแล้วก็มีความใกล้ชิดกันเนาะก็มาแลกเปลี่ยนกันนะฮะปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆนานานะครับ ก็มองว่าเออตอนนี้เนี่ยเวลาเราตัดอ้อยเนี่ยเราแก้ไขปัญหาได้ละสะดวกละนะครับก็ทุกคนก็เริ่มมีเวลาว่างมากขึ้น ก็เลยมองว่าถ้าเป็นไปได้เราหาอาชีพเสริม เข้ามาในกลุ่มได้ไหมที่มันพอที่จะทำให้เรามีรายได้เพิ่มมามากขึ้นนะครับแล้วก็อ่าได้ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย คือพอเราตัดอ้อยเสร็จกันแล้วเราก็ต้องไปหางานอย่างอื่นเช่นไป กรุงเทพใช่ไหมบาบูดก็จะไปหากรุงเทพรับจ้างนู่นรับจ้างนี่ทั่วไปก็เลยมันไม่มีความอ่า
รายได้ที่เพิ่มขึ้น
อ่ารายได้ที่เพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับ ก็ก็เลยว่าเออเรามาหาทำอาชีพเสริมกัน ก็พอดีพี่พดุงแกเริ่มเลี้ยงจิ้งหรีดนะฮะช่วงนั้นก็ ทดลองเลี้ยงทดลองเลี้ยงเพราะว่าก็ ยังยังไม่ได้ปฏิปต่ออะไรกันก็เลี้ยงรังหนึ่งก็ช่วยกันดูอะครับช่วยกันดูกันไปพัฒนากันไปเรื่อยๆจนอ่าจนจนจนรู้สึกว่าเอ้ย มันสามารถสร้างรายได้ให้เราได้นี่
การเลี้ยงมันก็จะว่ายากก็ไม่ยากครับ ต้องมีไข่ ไข่ก็ประมาณเจ็ดวันก็ฟักครับ พอฟักแล้วก็ไม่ เริ่มให้อาหารให้น้ำ อืม แล้วก็อนุบาลตัวน้อยประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็เริ่มให้อาหารเต็มที่ครับเริ่มกินเยอะขึ้น เยอะขึ้นครับ
ค่ะ
ประมาณสามสิบแปดวันครับ
สามสิบแปดวันเราก็จับจับมาขายได้แล้ว
ก่อนจับ
นะ
แล้วเราแตกต่างจากคนอื่นไหมคะ จุดเด่นเรา
แต่ จุดเด่นของเราเนี่ย น่าจะสะอาด
ก่อนจับก็ให้กินฟักทอง
หาได้สะอาดนะครับ
กินของดีๆ กินให้ฟักทองล้างท้องก่อน
ได้ได้สะอาดแล้วแล้วแล้วเราเลี้ยงกันเป็นแบบอ่า คล้ายๆว่ามามาจากจุดเริ่มต้นด้วยกันเองเนี่ยเอ่อการเลี้ยงก็เลี้ยงแบบที่ที่สะอาดนะครับ แล้วก็มีรสชาติเฉพาะนะครับก็
ปกติหลักๆเลยอะค่ะ ช่องทางการจัดจำหน่ายของทางกลุ่มอะค่ะจำหน่ายให้ใครประเภทแบบยังไงบ้างคะ เป็นค้าปลีกค้าจรหรือยังไงคะ ต่อปาก
ตอนนั้นเรายังยังยังพอเราเลี้ยงขึ้นมาเนี่ย เราก็กังวลนะครับว่า
ค่ะ
เราเลี้ยงมาแล้วเราจะเอาไปขายที่ไหนกันเพราะว่ามันไม่ใช่อาชีพที่เราเคยทำมาก่อนนะครับเราทำแต่อ้อยเราก็รู้ว่าเราก็ขายโรงงานแต่นี่เลี้ยงก็ไม่รู้ว่าจะทำไงเลี้ยงมาเราก็ใส่ถุงตะเวนขายตามบ้านนะครับ
สภาบูรณาการร่วมกับเอ่ออุตสาหกรรมภาคหกลงพื้นที่มานะคะ ให้คำแนะนำแล้วก็ออกแบบสติกเกอร์ให้กับทางกลุ่มนะคะ อยากจะทราบว่าอ่าหลังจากรับสติกเกอร์ค่ะ ก่อนและหลัง มันมันแตกต่างกันยังไงคะ
เริ่มต้นเราขายจิ้งหรีด ยังไม่มีสติ๊กเกอร์เลยค่ะ ก็หมายถึงว่าต่างคนต่างขายในกลุ่ม ก็ให้เบอร์โทรไป ต่างคนก็ให้เบอร์โทรเขาก็โทรมาถามว่ามีจิ้งหรีดไหม บางทีพี่เลียมก็เป็นคนประสานให้ มีค่ะ เดี๋ยวมาเอาได้เลย แต่ตอนนี้ก็ถือว่าเราโชคดีมีท่านสภาเกษตร แล้วก็อุตสาหกรรมภาคหกได้เอากลุ่มเราไปทำเป็นสติ๊กเกอร์เกี่ยวกับจิ้งหรีดเรา ค่ะ ก็ดีกว่าเดิมมากค่ะ
แล้วก็อยากให้ฝากถึง ที่พ่อแม่พี่น้องที่ดูคลิปนี้ด้วยค่ะ ว่าจะอ่าสามารถถ้าเกิดสนใจสนใจสั่งซื้อติดต่อได้ช่องทางไหนเบอร์ใครหรือว่าอะไรยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ ก็สามารถที่จะโทรผ่านถึง ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด แปด สี่ สี่ สาม เบอร์ของพี่เลียมเองค่ะ
ค่ะ
สามารถที่จะสั่งจิ้งหรีดได้ค่ะ ตามออเดอร์ เราสาถ้าเยอะเราก็สามารถส่งได้ค่ะ
นะคะ น่าขอบคุณ